สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟัง ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่องนิยายรักนะคะ ช่องนิยายที่จะพาคุณไปเพลิดเพลินกับนิยายในรูปแบบของนิยายเสียง เป็นประจำทุกวันพุธและพฤหัสของสัปดาห์ และเช่นเคยค่ะ ช่วงพูดคุยกันต้นคลิปกับตุ๊กตา ตอนนี้ลมหนาวเริ่มพัดมาทักทายแล้วนะคะ แต่หลายๆพื้นที่ก็ยังคงชุ่มฉ่ำกันอยู่ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเทศกาลกินเจด้วย มีใครกินเจกันบ้างคะนี่ เชื่อแน่เลยค่ะ ว่าต้องมีหลายๆท่านแน่ๆเลย ที่กำลังกินเจกันอยู่ตอนนี้ ทีนี้มีหลายๆคนสงสัยค่ะ ว่าทำไมต้องกินเจกันด้วย กินแล้วได้อะไร แล้วเทศกาลกินเจถือกำเนิดมาได้อย่างไร วันนี้ตุ๊กตาจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ คำว่าเจในภาษาจีนทางพระพุทธศาสนา หมายถึงอุโบสถหรือการรักษาศีลแปดของศาสนาพุทธนิกายมหายาน จะมีการรักษาอุโบสถศีล ไม่บริโภคอะไรหลังเที่ยงตามหลักศีลแปดและไม่บริโภคเนื้อสัตว์ เพื่อเป็นการไม่เบียดเบียนสิ่งมีชีวิต ช่วงหลังจึงเรียกคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ว่ากินเจไปด้วย แต่จริงๆแล้วการกินเจไม่ใช่เพียงแค่งดเนื้อสัตว์ อาหาร หรือเครื่องปรุงที่มีส่วนประกอบของเนื้อสัตว์เท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมถึงการรักษาศีล ประพฤติดีทั้งกาย วาจา แล้วก็ใจอีกด้วย ซึ่งเทศกาลกินเจของทุกปีนั้น ก็จะตรงกับวันขึ้น1ค่ำถึง9ค่ำเดือน9ตามปฏิทินจีน ซึ่งก็จะตรงกับเดือน 11 ของไทย หรือเดือนตุลาคมตามปฏิทินสากลนั่นเองค่ะ ซึ่งจะรวมระยะเวลาทั้งสิ้น 9 วัน ส่วนธงเจที่เป็นสัญลักษณ์ของการกินเจนั้น ที่เราเห็นกันว่าเป็นธงสีเหลืองตัวอักษรสีแดงก็มีความหมายนะคะ ซึ่งอักษรสีแดงก็จะหมายถึงความเป็นสิริมงคลในชีวิต พื้นหลังสีเหลืองก็หมายถึงสีของพุทธศาสนาหรือผู้ทรงศีล ตัวอักษรภาษาจีนที่อ่านว่าใจหรือเจ จะหมายถึงของไม่มีคาวนั่นเองค่ะ ส่วนใครที่สงสัยว่ากินเจแล้วได้อะไร อันดับแรกเลยที่เราจะได้แน่ๆ คือได้สุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ เพราะอาหารเจถือว่าเป็นอาหารชีวจิตอย่างหนึ่ง ช่วยปรับสภาพร่างกายให้สมดุล ล้างพิษในร่างกาย รวมถึงช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง และทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย อีกทั้งยังเป็นการทำบุญ ชำระล้างใจให้ใสสะอาด ไม่เบียดเบียนสัตว์โลก เพื่อเป็นการช่วยชีวิตสัตว์นับพันนับหมื่นได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้อาหารเจก็มีการพัฒนาทำขึ้นหลากหลายชนิดมากเลยค่ะ แถมยังอุดมด้วยคุณค่าทางอาหาร ชนิดที่ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะขาดสารอาหารกันเลยทีเดียว แถมยังรูปรสกลิ่นสีนี่เหมือนกับเนื้อสัตว์ของจริงมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงเทศกาลดีๆอย่างนี้ เวลาไม่มากไม่มายแค่ 9 วัน ลองกินเจกันดูบ้างก็ไม่เสียหายนะคะ ที่สำคัญต้องฟังนิยายของเราควบคู่กันไปด้วยค่ะ ตอนนี้ตุ๊กตาขอส่งไม้ต่อให้กับรักล้อมใจกันเลยแล้วกันนะคะ รักล้อมใจตอนที่ 12 พิมมาดานั่งคิ้วขมวดมุ่นอย่างคนใช้ความคิดมาตลอดทาง พลางชำเลืองมองพีรพัฒน์เป็นระยะ คนอะไรแค่เจอหน้ากันไม่กี่ชั่วโมง แต่กลับมีปัญหาให้เธอต้องขบคิดเกี่ยวกับตัวเขามากมายเต็มไปหมด เรื่องเมื่อเช้าที่เขาอยู่ดีๆก็มาโผล่ที่ร้านยังไม่เคลียร์ นี่ยังสร้างปัญหาให้คุณปุ๊กปิ๊กต้องมาเข้าใจเธอผิดอีกแล้ว ไหนยังจะคำพูดที่ทำให้เธอต้องมานั่งคิดให้ปวดสมองอยู่นี่อีก และดูตัวต้นเหตุสิ ตอนแรกทำเป็นนิ่งสนิทไม่พูดไม่จา ให้เธอนั่งเกรงอยู่ตั้งนานสองนาน แต่ตอนนี้กลับนั่งฮัมเพลงสบายใจ โอ๊ย เห็นแล้วอยากจะจับหัวเขย่าเขย่าเผื่อจะมีคำตอบหล่นออกมาให้เธอได้หายข้องใจบ้าง อยากรู้ก็อยาก แต่ไม่อยากถามเขานี่นา กลัวเขาจะถามเธอคืน เพราะเธอเองก็ยังไม่รู้ว่าจะตอบเขาว่าอย่างไรเหมือนกัน หิวหรือยัง ครืด พิมมาดาไม่ต้องตอบคำถามพีรพัฒน์แต่อย่างใด เพราะตอนนี้พยาธิในท้องตอบแทนเธอไปหมดแล้ว เล่นเอาคนตั้งคำถามหัวเราะเสียงดัง ไม่เกรงใจเจ้าของเสียงท้องร้องสักนิด เขาจะรู้บ้างไหมนะ ว่าเธอก็อายเป็น ทนหน่อยนะ อีกไม่เกิน15 นาทีเดี๋ยวก็ถึงแล้ว บ้านพี่พีเหรอคะ เปล่า ตลาดสด พี่พีจะแวะซื้อกับข้าวเหรอคะ พิมมาดาถาม เพราะพอรู้มาบ้างว่าพีรพัฒน์เองก็มีฝีมือในการทำอาหาร บางทีเขาอาจจะอยากทำกับข้าวกินเอง มีคนเขาฝากให้มาซื้อของ เอาอีกแล้ว ทำไมเขาชอบพูดให้เธอมีคำถามต่ออยู่เรื่อย แต่จ้างให้ เธอก็ไม่ถามหรอก ก็เธอไม่ได้อยากรู้นี่ว่าใคร ไม่เกิน15 นาทีอย่างที่พีรพัฒน์บอก เขาก็พาเธอมาเดินเลือกซื้อของอยู่ที่ตลาดแล้ว ตอนนี้เธอเองก็มีถุงลูกชิ้นกับน้ำหนึ่งแก้วอยู่ในมือ ทั้งหมดนั้นเป็นการจัดหาของพีรพัฒน์ เขาบอกแต่เพียงว่าให้เธอรองท้องไปก่อน ซึ่งเธอก็ไม่ได้ติดใจอะไร ตอนนี้เธอก็เลยเดินไปกินไป ปล่อยให้ชายหนุ่มเดินซื้อของที่เขาต้องการ พิมมาดามองปริมาณของแล้วก็ตาโต นี่ที่บ้านของพีรพัฒน์อยู่กันกี่คนกันแน่เนี่ย ถ้าเป็นเธอคงกินได้เป็นอาทิตย์เลยทีเดียว แล้วเธอก็นึกบางอย่างออก เย็นนี้พีรพัฒน์มีนัด ถ้าปะติดปะต่อเรื่องราวดีๆ กับปริมาณของในมือของชายหนุ่ม แน่นอนเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ ไหนๆเธอก็เลี่ยงไม่ได้แล้ว ก็ขอให้สถานที่ไม่ใช่บ้านของเขาก็แล้วกันอ้อแล้วถ้าเป็นไปได้ เธอขออีกอย่าง ขอให้งานนี้ไม่มีคุณสิ แล้วสถานที่ก็ไม่ใช่บ้านของพีรพัฒน์ตามที่หญิงสาวขอ เมื่อพีรพัฒน์ขับรถย้อนกลับมาที่ร้านของธนาธร พิมมาดาอยากเอาหัวโขกกับคอนโซลหน้ารถให้รู้แล้วรู้รอด นี่เธอเสียท่าพีรพัฒน์อีกแล้วใช่ไหม เผลอๆอาจจะมีอัยรินร่วมมือด้วยอีกคน ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าแขก VIP ที่จองจัดเลี้ยงไว้คือใคร ก็คงไม่พ้นคนที่นั่งอยู่ข้างตัวเธอนี่แหละ โอ๊ย คิดแล้วหงุดหงิด พิมมาดาลงจากรถได้ ก็แกล้งเดินตัวปลิว กะว่าจะไม่ช่วยเขาถือของ แต่เดินได้แค่สองก้าวก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อพีรพัฒน์พูดดักขึ้นมาอย่างคนรู้ทัน ใครไม่ช่วยถือของอดกิน คำว่าอดกินนี่แหละ ที่ทำให้เธอยอมหันหลังเดินกลับมาช่วยเขาถือของ เพราะตอนนี้ดูเหมือนลูกชิ้นที่เธอกินเข้าไป มันจะถูกเจ้าพยาธิในท้องช่วยกันย่อยไปหมดแล้ว และตอนนี้เธอหิว ยิ่งโมโห ยิ่งหิว พิมมาดากำลังจะเดินข้ามสะพานที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างลานจอดรถกับตัวร้าน ก็เป็นอันต้องตัวปลิว เพราะแรงกระชากของใครคนหนึ่งเสียก่อน เพียงฟ้า คนหน้าด้าน เอานนไปซ่อนไว้ที่ไหนบอกมานะ เพียงฟ้าระเบิดอารมณ์ใส่พิมมาดาทันที ฟ้า ใช่ ฟ้าเอง ฟ้าพูดเรื่องอะไร อย่ามาทำเป็นตีหน้าซื่อ ฟ้ารู้ว่านนท์มาหาพี่พรีม และทีนี้จะบอกฟ้าได้หรือยังว่านนท์อยู่ที่ไหน พี่ไม่รู้เรื่องจริงๆ ฟ้าใจเย็นก่อนได้ไหม มีอะไรไปคุยกันข้างในเถอะ เพราะตอนนี้เธอเห็นแล้วว่ามีลูกค้าหลายคนให้ความสนใจอยู่ เพราะเพียงฟ้าไม่พยายามจะลดเสียงลงเลย ฟ้าไม่ใจเย็นอะไรทั้งนั้น เพราะพี่พรีมกำลังจะแย่งผัวฟ้า ฟ้า พิมมาดาบอกไม่ถูกว่าเธอรู้สึกอย่างไรกับประโยคที่ได้ยิน ตกใจหรือเสียใจ แต่ที่เธอสงสัยคือ เพียงฟ้าน้องสาวที่น่ารักของเธอหายไปไหน คนคนนี้เป็นคนเดียวกับคนที่เคยพะเนาพะนอออดอ้อนเอาอกเอาใจเธอหรือเปล่า ถ้าใช่ แล้วอะไรที่ทำให้เพียงฟ้าเปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้ เพราะผู้ชายเพียงคนเดียวหรือ พิมมาดากำลังยืนงง เพียงฟ้าก็กระชากเสียงถามมาอีก แต่คราวนี้หญิงสาวไม่ถามเปล่า แต่ตรงเข้ามาทำร้ายทุบตีเธอด้วย ตอบมาสิ ตอบฟ้ามา พิมมาดารู้สึกแสบชาที่บริเวณกกหูกับใบหน้าด้านซ้าย แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองถูกกระชากเข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของใครคนหนึ่ง พีรพัฒน์ และนั่นก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่เธอรับรู้ก่อนสติจะดับวูบไป พิมมาดารู้สึกตัวอีกทีเมื่อทุกอย่างสงบลงแล้วเธอไม่รู้ว่าเธอหมดสติไปนานแค่ไหนตอนนี้อัยรินกำลังเอาผ้าชุบน้ำเช็ดหน้าให้เธออยู่ คุณพรีมเป็นไงบ้าง อัยรินสอบถามทันทีเมื่อเห็นพิมมาดารู้สึกตัวพิมมาดามองหน้าเพื่อนรักแล้วมองไปรอบๆตอนนี้เธอนอนอยู่บนโซฟาในห้องนั่งเล่นของธนาธรมีอัยรินนั่งคุกเข่าอยู่ข้างๆแล้วก็มีพีรพัฒน์ พิมมาดารีบหันหน้าหนีและซุกหน้าลงกับหมอนทันทีที่เห็นหน้าชายหนุ่มเธออายอัยรินเห็นท่าทางของเพื่อนรักแล้วก็หันมาสบตากับพีรพัฒน์พอเห็นชายหนุ่มส่งสายตาเป็นเชิงอ้อนวอนมาให้ก็ถอนหายใจแล้วทำปากบอกใบ้กับชายหนุ่มว่า5 นาทีก่อนจะเดินออกจากห้องไปเงียบๆปล่อยให้พีรพัฒน์อยู่กับพิมมาดาตามที่ร้องขอพออัยรินเดินออกจากห้องไปแล้วพีรพัฒน์ก็เดินมานั่งแทนที่พลางเรียกชื่อหญิงสาวอย่างอ่อนโยน พรีม แค่เพียงเสียงเรียกชื่อจากปากของชายหนุ่มน้ำอุ่นๆก็ไหลออกมานองหน้าพิมมาดาอย่างที่เจ้าตัวเองก็ห้ามไม่อยู่พีรพัฒน์เอื้อมมือไปลูบหัวคนที่เอาแต่ซุกหน้าอยู่กับหมอนอย่างแผ่วเบา พรีมเจ็บมากไหม พิมมาดาค่อยๆหันหน้ากลับมามองเจ้าของเสียงแล้วก็เห็นว่าหน้าคนถามเองก็มีรอยเล็บข่วนเป็นทางยาวพิมมาดาค่อยๆเอื้อมมือไปแตะรอยแผลคนตรงหน้าแล้วเอ่ยถามกลับ พี่พีล่ะเจ็บไหม พีรพัฒน์ส่ายหน้าแทนการตอบพรีมขอโทษนะที่ทำให้พี่พีเจ็บตัว พิมมาดาพูดเสียงสั่นตอนนี้น้ำตาเธอมันแข่งกันไหลไม่ยอมหยุดทำให้มือเธอที่แตะหน้าชายหนุ่มอยู่พลอยสั่นไปด้วยพีรพัฒน์ยกมือของเขามาวางทับมือของหญิงสาวอีกทีแล้วเอียงหน้าแนบมือนุ่มนั้นไว้พรีมไม่ได้ทำให้พี่เจ็บพี่ทำตัวเอง พิมมาดาส่ายหน้า เปล่าพี่พีไม่ได้ทำพรีมเป็นคนทำเดี๋ยวพรีมไปเอายามาใส่ให้นะ พิมมาดาลุกขึ้นไปถามหากล่องยากับอัยรินที่ด้านนอกทิ้งให้พีรพัฒน์ได้แต่นั่งเสียดายไออุ่นจากมือนุ่มของคนตัวเล็ก พิมมาดากลับมาอีกครั้งพร้อมกล่องยาและหน้าตาที่สดชื่นกว่าเดิมแต่ในตายังแดงก่ำเชื่อแน่ว่ามันจะบวมช้ำในอีกไม่ช้าพีรพัฒน์แย่งกล่องยาไปจากพิมมาดาแล้วบังคับให้หญิงสาวหันศีรษะด้านที่โดนทำร้ายให้เขาดูเขาสังเกตแล้วเห็นว่าพิมมาดาไม่ได้เป็นอะไรมากนอกจากรอยแดงบริเวณใบหูก็โล่งใจยอมนั่งเฉยๆให้หญิงสาวทำแผลให้ คิดแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับตอนที่เขาตามไปช่วยเธอจากช้างป่าเลยสักนิดพอคิดได้อย่างนั้นก็หลุดขำออกมาให้พิมมาดาอดถามไม่ได้พี่พีขำอะไรคะ พี่ช่วยพรีมทีไรพี่เจ็บหนักกว่าพรีมทุกทีแต่โชคดีอยู่หน่อยที่ครั้งนี้ไม่ต้องแปะพลาสเตอร์ลายหมี ชายหนุ่มตอบให้พิมมาดาหัวเราะคิก พรีมยังมีอยู่อีกเยอะนะคะถ้าพี่พีต้องการ ก็ถ้ามันจะทำให้เธอหัวเราะได้จะให้เขาแปะหมีอีกกี่ตัวเขาก็ยอม พิมมาดายืนยันให้มีงานจัดเลี้ยงเหมือนเดิมไม่ยอมให้พีรพัฒน์ยกเลิกเธอให้เหตุผลว่าเสียดายของที่ชายหนุ่มซื้อมาและที่สำคัญเธอไม่อยากให้เรื่องของเธอทำให้ทุกคนหมดสนุก สามหนุ่มเพื่อนซี้มาถึงพร้อมกันในตอนเย็นหลังจากที่พีรพัฒน์แชร์ location ไปให้ซึ่งเรียกได้ว่าทั้งสามมาถึงในช่วงเวลาที่ peak ที่สุดของร้านพอดีเพราะพระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้าส่งผลให้แม่น้ำทั้งสายสะท้อนแสงกลายเป็นสีส้มเปล่งประกายระยิบระยับโห พี่พรีมนี่โคตรใจร้ายเลยรู้จักสถานที่เจ๋งๆก็ไม่ยอมบอกกันมั่งจะเก็บไว้ดูคนเดียวอะเด กรวิทย์แกล้งต่อว่าพิมมาดาแถมยังแกล้งทำท่างอนส่งมาให้อีกต่างหาก พี่พรีมเขากลัวมึงมาทำลายบรรยากาศไงไอ้เก่งแค่นี้ก็ไม่เข้าใจ พีรวิทย์แกล้งต่อว่าเพื่อน ขอบคุณคุณพีรวิทย์มากเลยครับที่ช่วยตอบแทนพี่พรีมแต่กูว่าตอนนี้บรรยากาศชักเริ่มเสียละ เพราะมึงสองคนไง ปกรณ์รีบบอกขอบคุณครับคุณปกรณ์ สองเสียงพูดขึ้นมาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายเรียกเสียงหัวเราะจากพิมมาดา ทั้งสามคนยังคงเหมือนเดิมกับที่เธอเคยเจอชอบหาเรื่องกระเซ้าเย้าแหย่ต่อว่ากันเป็นประจำแต่ก็ไม่เคยโกรธกันจริงจังส่วนใหญ่จะเอาฮาซะมากกว่าเธอพูดคุยเรื่องสัพเพเหระกับสามหนุ่มไปเรื่อยเปื่อยระหว่างรออาหารพร้อมซึ่งตอนนี้พีรพัฒน์ก็กลับไปทำหน้าที่พ่อครัวจำเป็นอีกครั้งแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้เป็นพ่อครัวใหญ่ กลับยกหน้าที่นั้นให้ธนาธรส่วนตัวเขาเองสมัครใจเป็นเพียงลูกมือเท่านั้นเพราะรู้ว่าฝีมือของชายหนุ่มเข้าขั้นกว่าเขามาก พออัยรินเห็นพีรพัฒน์เข้ามาช่วยในครัวก็ย้ายตัวเองออกไปรวมกลุ่มข้างนอกทันทีเพราะเธอเล็งเห็นแล้วว่าพีรพัฒน์ช่วยงานได้ดีกว่าเธอและที่สำคัญเธอไม่รู้จะเบียดตัวเองตรงมุมไหนเพราะลำพังพี่ชายเธอกับพีรพัฒน์ก็เต็มครัวแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าสองคนนี้จะแข่งกันตัวใหญ่ไปไหนเธอก็เลยเสียสละครัวให้ทั้งสองหนุ่มดูแลแทน อาหารมื้อเย็นเต็มไปด้วยความสนุกสนานธนาธรกับอัยรินมาร่วมวงด้วยเมื่อลูกค้าชุดสุดท้ายกลับไปเมื่อตอน1 ทุ่มเพราะสองคนพี่น้องกันพื้นที่หลังจากนั้นให้พีรพัฒน์และน้องๆได้ใช้เป็นส่วนตัว พิมมาดาเองก็ดูร่าเริงดีไม่มีเขาคนที่เพิ่งผ่านเรื่องร้ายมาหยกหยกออกจะร่าเริงเกินไปด้วยซ้ำในสายตาของพีรพัฒน์ซึ่งอัยรินเองก็คงจะคิดเช่นเดียวกันกับเขาเพราะสังเกตเห็นเธอแอบส่งสายตาเป็นห่วงให้เพื่อนอยู่บ่อยๆพอเวลาล่วงเลยมาถึง4 ทุ่มพีรพัฒน์ก็ตัดสินใจให้ทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านเพราะเกรงว่าทุกคนจะถึงบ้านดึกพิมมาดาไม่ได้เดินออกไปส่งทุกคนเพราะพีรพัฒน์ห้ามไว้จึงได้แต่ยืนส่งทุกคนด้วยสายตากรวิทย์กับปกรณ์เดินนำออกไปก่อนทิ้งให้สองพี่น้องตัวพอเดินรั้งท้ายเปิดโอกาสให้พีรวิทย์ได้ถามถึงสิ่งที่สงสัยมานานนับตั้งแต่เจอหน้ากัน วันนี้พีทว่าพี่พรีมดูแปลกๆนะ แปลกยังไง ไม่รู้สิเหมือนจะร่าเริงเกินเหตุไปหน่อยไม่ค่อยเหมือนพี่พรีมที่พีทรู้จักเท่าไหร่ จะพูดอะไรก็รีบพูดอย่าอ้อมค้อมเสียเวลา พีรพัฒน์รีบพูดตัดบทเพราะรู้จักนิสัยของน้องชายดี พี่พีไม่ได้แกล้งอะไรพี่พีมใช่ไหมพีรพัฒน์หยุดยืนเท้าเอวมองหน้าน้องชายทันทีข้อหามองเขาเป็นตัวร้ายพีรวิทย์เองก็รู้แก้วรีบยกมือไหว้ท่วมหัวกันไว้ก่อนเผื่อพีรพัฒน์นึกอยากจะออกกำลังหลังอาหารขึ้นมาแต่พีรพัฒน์ก็ทำแค่ถอนหายใจ ไม่ใช่พี่แต่เป็นคนอื่น ใช่คนเดียวกับที่ทำหน้าพี่เป็นแผลหรือเปล่า พีรวิทย์ปะติดปะต่อเรื่องราวเอาเองซึ่งท่าทางเขาจะเดาถูกเสียด้วย ลูกหลงน่ะไม่มีอะไรหรอก พีทน่ะไม่มีแต่คุณสิน่ะมีแน่เตรียมคำตอบให้ดีเถอะ พีรพัฒน์หยุดเดินแล้วรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ก็ผุดขึ้นบนใบหน้าบางทีการเจ็บตัวของเขาในครั้งนี้มันอาจจะทำให้อะไรง่ายขึ้นก็ได้ พีรวิทย์หันมองพี่ชายแล้วขนลุกทันทีรอยยิ้มแบบนี้พี่พีกำลังวางแผนอะไรอยู่อีกแน่ๆก๊อกก๊อก คุณพรีมหลับหรือยัง ยังจ้า พิมมาดาขานรับแล้วเดินมาเปิดประตูห้องให้อัยริน คืนนี้ขอคุณอายนอนด้วยนะ อัยรินพูดพลางหอบหมอนและผ้าห่มเดินเข้าห้องไปวางลงบนเตียงพิมมาดาเดินไปช่วยเพื่อนจัดเตรียมที่นอนแล้วนั่งลงที่ขอบเตียงข้างๆอัยริน คุณพรีมคืนนี้คุณอายมาเป็นผู้ฟังคุณพรีมอยากเป็นผู้เล่าไหม อัยรินถาม ที่คืนนี้หญิงสาวเลือกมานอนกับพิมมาดาเพราะไม่อยากให้เพื่อนต้องรู้สึกโดดเดี่ยวพิมมาดายิ้มแล้วเอนศีรษะไปอิงไหล่เพื่อนไว้อย่างคนต้องการที่พึ่งทางใจอัยรินจึงโอบกอดคนที่กำลังอ่อนแอเอาไว้เธอรู้ดีว่าพิมมาดาต้องกำลังเหนื่อยล้าจนแทบจะหมดแรงทีเดียววันนี้เพื่อนเธอต้องเจอกับเหตุการณ์หลายอย่างคงรู้สึกเหมือนกำลังวิ่งอยู่กลางสนามรบที่มีแต่ข้าศึกรอบด้านเพื่อนเธอคงใช้กำลังใจจนสุดแรง คุณอาย พรุ่งนี้คุณพรีมจะกลับบ้าน พิมมาดาระบายสิ่งที่ตนคิด ให้คุณอายไปเป็นเพื่อนไหม พิมมาดาส่ายหน้า คุณพรีมอยากไปคนเดียว พิมมาดารู้สึกว่าเธอปล่อยให้เวลามันผ่านมานานเกินไป จนทำให้เรื่องราวดูเหมือนจะแย่ลงกว่าเดิม บางทีถ้าเธอพูดคุยกับทั้งสองคนให้เข้าใจกันตั้งแต่แรก เหตุการณ์อย่างวันนี้มันคงไม่เกิดขึ้น และถ้าต้นเหตุของเรื่องมันอยู่ที่เธอ เธอก็อยากจะเป็นผู้แก้ไขจัดการเอง เธอไม่อยากให้ใครต้องมาเดือดร้อนเพราะเธออีก ทุกคนลำบากเพราะเธอมามากแล้ว อัยรินได้แต่นิ้วหน้าด้วยความไม่พอใจ เมื่อได้ฟังเหตุผลของเพื่อนที่ไม่ยอมให้เธอไปด้วย เธอเป็นห่วง กลัวเพียงฟ้าจะคลุ้มคลั่งขึ้นมาอีก แต่เธอเองก็อยากจะเคารพการตัดสินใจของเพื่อน เธอเข้าใจว่าพิมมาดาคงอยากจะแก้ไขจัดการเอง เพราะเป็นเรื่องในครอบครัว ถึงแม้จะไม่เห็นด้วยเลยก็ตาม เดี๋ยวสิ แต่ถ้าคนที่กำลังจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับพิมมาดาคงไม่ผิดสินะ พรุ่งนี้พีรพัฒน์ก็แค่ต้องมาเช้ากว่าเดิม ระหว่างที่พิมมาดากำลังจัดธุระส่วนตัวอยู่ในห้องน้ำ อัยรินก็ค่อยๆหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาพิมพ์ข้อความ ส่งไปให้คนที่เธอเหมารวมไปแล้วว่าเป็นคนในครอบครัวของเพื่อนรัก พรุ่งนี้มาแต่เช้า ซึ่งพีรพัฒน์ก็ตอบมารวดเร็วทันใจด้วยข้อความสั้นๆว่า โอเค เป็นอันว่าเธอสบายใจได้ว่าพรุ่งนี้เพื่อนเธอมีองครักษ์แล้วแน่นอน พิมมาดาลุกขึ้นไปหยิบโทรศัพท์มากดดู เมื่อมีเสียงร้องเตือนว่ามีข้อความเข้าจากแอปพลิเคชันยอดฮิต และต้องแปลกใจเมื่อพบว่าข้อความถูกส่งมาจากคนที่เธอไม่รู้จัก เป็นภาพ3ภาพ พร้อมกับข้อความที่ถามว่าชอบภาพไหน เธอค่อยๆไล่ดูทีละภาพ ภาพแรกเป็นภาพวิวริมหน้าผา ภาพที่2เป็นภาพทุ่งหญ้ากว้างสุดลูกหูลูกตา ส่วนภาพสุดท้ายเป็นภาพวิวของน้ำตก ทั้ง3ภาพเป็นภาพวิวตอนพระอาทิตย์กำลังขึ้น เพียงแต่ต่างสถานที่ ดูอะไรอยู่หรอคุณพรีม รูปสวยดีนี่ ใครส่งมาให้หรอ อัยรินยืนหน้าเข้ามาถาม สายตากำลังจับจ้องไปที่ภาพในมือถือด้วยความชื่นชม ไม่รู้สิ คุณพรีมไม่รู้จัก อ้าว ส่งผิดหรือเปล่า สงสัย พิมดาสรุปความว่าแบบนั้น และไม่ได้ส่งข้อความตอบกลับไป แต่ตัดสินใจชวนเพื่อนรักให้ปิดไฟเข้านอนแทน แล้วไม่นาน ทั้งสองสาวก็เข้าสู่นิทรารมณ์